กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับสาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาในแนวทางนะคะวันที่ ห้า เดือน แปด ปี หกสิบสี่ นะคะ แนวทางนะคะ วันนี้นะคะแอดมินให้เด่นไปที่ห้านะคะ เด่นห้านะจ๊ะ ส่วนวิ่งนะจ๊ะ สาม เก้า หนึ่งนะคะ สายวิ่งนะคะ เรามารูดห้ากันนะคะ ก็จะมี ห้า ศูนย์ ห้า หนึ่ง ห้า สอง ห้า สาม ห้า สี่ ห้า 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 หก ห้า เจ็ด ห้า แปด ห้า เก้า นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี ห้า สี่ ห้า สี่ ห้า สาม แล้วก็ ห้า หนึ่ง นะคะ แล้วก็ ห้า ห้า นะคะ แล้วก็ ห้า เก้า นะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ หรือใครจะชอบต่างจากแอดมินก็ไม่ว่ากันนะจ๊ะ พี่น้องจ๋า โปรดใช้สติในการรับชมด้วยนะคะ อย่าลืมไปกลับนะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ พี่น้องจ๋า เอาสามตัวไปด้วยนะจ๊ะพี่น้อง เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ ก็จะมี ห้า หนึ่ง ห้า นะคะ เก้า ห้า หนึ่ง หนึ่ง สาม เจ็ด นะคะ สามตัวไปด้วยนะจ๊ะ เผื่อมานะคะ ตัวที่แอดชอบนะคะ ก็จะมี คู่นี้นะคะ แล้วก็จะเป็นคู่นี้นะคะ สามตัวนะคะ ชุดสามตัวนะจ๊ะ อย่าลืมไปกลับนะจ๊ะพี่น้องจ๋า ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ สาวโซ่พารวย channel ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง กดแชร์ให้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของแอดมินนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรง รวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ กราบสวัสดีจ้า